บทที่หก คราวซวย แล้วเช้าวันจันทร์ที่สดใสวันแรกแห่งการพักผ่อนของผมก็ถูกทำลายลงยับเยิน โดยเสียงกระดิ่งหน้าบ้านตอนเก้าโมงเช้า ขณะที่ผมกำลังจิบกาแฟอาราบิก้าเอ็กเพรสโซ่หอมกรุ่น พลางอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับเข้าเล่มโปรดอย่างที่ไม่ค่อยมีโอกาสทำเช่นนี้บ่อยนักพอผมมองผ่านม่านลูกไม้โปร่งที่หน้าต่างห้องรับแขกก็เห็นเธอ หญิงชราวัยห้าสิบ กับผมแซมสีดอกลาวประปรายยืนอยู่ที่ประตูรั้ว พร้อมด้วยกระเป๋าเสื้อผ้าใบใหญ่สองใบ แม้ร่างจะเล็กจะผอมเกร็ง แต่ถ้ายืนตัวตรงตระหง่านทำให้เธอดูมีอำนาจอย่างประหลาดผมใจหายแวบ รีบตะโกนเรียกศรีภรรยาสุดที่รักซึ่งเพิ่งกลับจากส่งลูกชายเข้าโรงเรียนอนุบาลข้างบ้านเมื่อสิบนาทีที่ผ่านมา นี่สจี คุณชวนใครมาบ้านทำไมไม่บอกผม เสียงผมเจือความหงุดหงิดสจีชะโงกหน้าออกจากครัวโดยมีตะหลิวในมือและผ้ากันเปื้อนผูกเอว ใครมาคะ ผมไม่ตอบ แต่คว้าถ้วยกาแฟกับหนังสือพิมพ์เดินหน้างอเข้าห้องนอนสจีมองตามด้วยความแปลกใจ เสียงออดดังอีกครั้ง ทำให้เธอละความสนใจจากผม แน่นอน ถ้าหญิงชราผู้นี้มาอยู่ที่บ้านครั้งใดผมก็จะกลายเป็นส่วนเกินของครอบครัวทุกที ทำไมนะ ทำไมต้องชักชวนกันมาในวันหยุดพักร้อนที่มีเพียงปีละหนของผม ที่จริงสจีภริยาของผมก็กำลังเตรียมอาหารเช้ามื้อใหญ่เพื่อฉลองวันหยุดให้ แต่ดูสิ พอหญิงชรานั่นปรากฏกายเท่านั้น เธอก็ลืมผมเสียแล้ว ผมทิ้งตัวลงบนที่นอนด้วยความเซ็งสุดขีด เอาหมอนมาทับหน้าและอุดหูไว้ แต่กระนั้นก็ยังมีเสียงลอดเข้ามา เสียงหัวเราะคิกคักด้วยความดีใจ เสียงพูดคุยเรื่องสัพเพเหระ ผมตะโกนดังๆโดยมีหมอนอุดปากไว้ โว้ย ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาหรอกแต่สะใจดี พักใหญ่สจีตามเข้ามาในห้องนอน ผมแกล้งทำนอนหลับแต่เธอก็รู้ทัน เธอเขย่าผมเบาๆสักคะ ฉันไม่ได้ชวนแม่มาบ้านนะ คุณแม่เผอิญลาพักร้อนตรงกับคุณพอดี แกไม่รู้จะไปไหน เลยตั้งใจมาช่วยเลี้ยงหลาน แม่คุณจะอยู่กี่วันล่ะ ผมยังงอนไม่หาย แกล้งนอนตะแคงมองออกนอกหน้าต่าง เออห้าวันค่ะ เท่ากับวันลาพักร้อนของคุณพอดี โว้ย ผมเอาหมอนอุดปากแล้วตะโกนอีกรอบ ทำไมถึงซวยอย่างนี้ สจีมองดูอย่างเข้าใจความรู้สึกของผม ก็ทำไมจะไม่เข้าใจล่ะ แม่ยายคนนี้ไม่ใช่เหรอที่คอยกีดกันไม่ให้ผมกับสจีได้พบกันในระยะแรก โดยอ้างว่าผมคงไม่มีปัญญาคุ้มครองลูกสาวคนเดียวของเธอ ทั้งๆที่ผมก็สูงใหญ่แถมเป็นนักมวยสมัครเล่น ตอนอยู่มหาลัย เธอพยายามยุยงให้ลูกสาวไปชอบกับนายร้อยหนุ่มลูกศิษย์เธอ เออใช่ เธอเป็นครูสอนอะไรก็ไม่รู้ที่โรงเรียนนายร้อยห้วยกระบี่ ผมจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเธอสอนศิลปะอะไรสักอย่าง ที่จริง ผมไม่อยากจะจดจำอะไรเกี่ยวกับตัวเธอนักหรอกแถมผมยังเคยห้ามสจีไม่ให้เล่าเรื่องเธอให้ฟังด้วยซ้ำแต่ผมก็ยังจำได้เป็นอย่างดี ว่าเธอเป็นทหารหญิง เพราะเวลาเธอมาที่บ้านทีไร เธอจะต้องยกเอาระเบียบวินัยทหารมาสอนซักกระบุงโกยจนหูชาไปข้างหนึ่ง ผมเคยตอกเธอหนักๆว่า ถ้าชีวิตพลเรือนมันน่ารำคาญนัก คุณแม่ก็ควรจะอยู่แต่ในเขตรั้วทหาร ไม่น่าออกมาดูโลกภายนอกให้รกลูกตาเลยครับ เธอโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง แล้วหายไปพักใหญ่ จนสจีให้หลานชายแก่เธอนั่นแหละ เธอก็แวะเวียนมาอีกเป็นระยะ แต่อย่างดีก็แค่ค้างหนึ่งคืนเท่านั้น ครั้งนี้หนักที่สุด เพราะดันลาพักร้อนมาห้าวันเต็ม ห้าวันแห่งการพักร้อนของผมพอดี คุณออกไปพบคุณแม่หน่อยเถอะค่ะ ฉันเตรียมอาหารไว้พร้อมแล้ว เธอจุมพิตที่หน้าผากผมทีหนึ่ง ผมเลยต้องเดินแก้มป่องทั้งชุดนอนออกไปที่โต๊ะอาหาร ที่โต๊ะว่างเปล่า มีแต่อาหารชุดใหญ่จัดวางไว้อย่างดีบนผ้าปูโต๊ะลายสก๊อตกับกุหลาบสีเหลืองสดช่อใหญ่ที่ผมโปรด ผมเดาได้เลยว่าวันพิเศษอย่างนี้ สจีต้องทุ่มฝีมือทำลาซานญ่ากับซุปครีมเห็ดหอมไว้ให้ผมแน่ๆ เวลามองจากโต๊ะอาหาร เราสามารถมองทะลุบานประตูกระจกใสกับกรอบไม้ขาว เห็นเฟิร์นและฟิโลเดนดรอนต้นใหญ่ใบยาวครึ่งวาไต่เลื้อยผนังปูน ช่างเป็นบรรยากาศที่น่ารื่นรมเสียจริง ถ้าไม่มีแม่ยายจุนจ้านคนนี้ คนที่บอกว่า ระวังโจรมันจะทุบกระจกเข้าบ้านบ้างละ ลูกสาวเธอจะไม่ปลอดภัยบ้างละ ดูเธอจะบ้าอยู่แต่กับระบบรักษาความปลอดภัย เออพวกตาหาร ไหนล่ะแม่ของคุณ แม่บอกว่าจะเอาของขึ้นไปเก็บและเปลี่ยนเสื้อผ้าสิบห้านาทีค่ะตอนนี้เหลืออีกสามนาที ใช่ สามนาทีไม่ขาดไม่เกิน ผมลืมนิสัยเธอไป เช่นเดียวกับที่ลืมว่าเธอสอนวิชาอะไรในกองทัพ เธอสอนศิลปะอะไรสักอย่างนี่แหละ เธอปรากฏกายขึ้นเงียบๆเหมือนพวกทหารลาดตระเวน ผมยกมือไหว้แบบนักมวย เธอรู้ว่าผมแกล้ง แต่เธอก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ เพิ่งตื่นหรือพ่อศักดิ์ เธอมองดูชุดนอนที่ผมสวม ถึงเธอจะไม่พูดอะไรต่อ แต่ก็เดาได้ เธอคงคิดต่อในใจว่าผิดกับลูกสาวเธอที่ต้องตื่นแต่เช้าดูแลปรนนิบัติพัสดาและบุตรชายจนร่างกายผายผอมทรุดโทรมตรมตรอมและอื่นๆอีกมากมาย สจีตักซุปให้ก่อนที่ผมจะตอบอะไร เธอรู้จังหวะดี แม่ยายที่แสนจะน่ารักน่าชังมองดูสจีตักซุป แล้วยิงคำถามที่สองออกมาอีก นี่ใครล้างจานเวลากินเสร็จจ๊ะสจี ก็ช่วยๆกันค่ะ สจีตอบไม่มองหน้าใครสักคน ผมเริ่มหงุดหงิด น่าจะหาเด็กมาช่วยงานสักคนนะ คงไม่เหลือบากว่าแรงใช่ไหมพ่อศักดิ์ อาหารบนโต๊ะชักหมดรสชาติลงแล้ว ผมจะทนให้เธอมาเจ้ากี้เจ้าการเรื่องกิจวัตรในบ้านได้นานแค่ไหนนี่ เสียงเธอคุยเรื่องไร้สาระเป็นพักๆผมเอออไปตามเรื่อง สจีกำลังเตรียมตักลาซานญ่า ขณะที่แม่ของเธอมองออกไปที่สนามหญ้า หญ้าก็ยาวแล้ว พ่อศักดิ์ควรจะตัดมันเสียบ้าง เดี๋ยวขโมยขโจรมานอนหมอบซ่อนก็มองไม่เห็น ลูกกับหลานฉันจะไม่ปลอดภัย พักร้อนห้าวัน เธอก็จะนอนเล่นอยู่กับบ้านไม่ใช่เหรอ น่าจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะ ร่างกายจะได้แข็งแรงด้วย นอนเล่นอยู่กับบ้านเหรอ เธอว่าผมจะนอนเล่นอยู่กับบ้าน ไม่มีทาง ผมเปลี่ยนใจแล้ว เปล่านี่ครับ ใครบอกว่าผมจะนอนอยู่กับบ้านเฉยๆ ผมจะไปพักผ่อนชายทะเลต่างหาก ผมเปลี่ยนใจดื้อๆอย่างนั้นแหละ สจีมองตาค้าง พอจัดการกับลาซานญ่าเสร็จปุ๊บ ผมก็รีบปลีกตัวไปที่ห้องเก็บของ สจีตามมาติดๆ ไหนคุณว่าจะอยู่บ้านตลอดห้าวัน แล้วจะพาฉันไปดูละครเย็นนี้ด้วย เธอทวงสัญญา ฉันอุตส่าห์ทำอาหารให้คุณสุดฝีมือ ก็ไม่เห็นคุณบอกเลยนี่ว่าแม่คุณจะมา ผมตอบพลางคว้ารอกทอริงและอุปกรณ์ตกปลาใส่กระเป๋า จมูกได้กลิ่นอายทะเลขณะหยิบหน้ากากสน็อกเกิล แต่สักคะ หมู่นี้มีขโมยขึ้นบ้านแถวนี้บ่อยๆ ข้างบ้านเราก็เพิ่งโดนไป ช่วงนี้คนงานก่อสร้างเขาออกพลุกพล่าน ที่รัก ผมไม่อยากไปจากครอบครัวหรอกนะ แต่คุณก็รู้ คุณอยากเห็นผมฟิวขาดเหรอ ผมเก็บอุปกรณ์แคมปิ้งไปเรื่อยๆ สจีเงียบไปพักก็เอ่ยเบาๆ แล้วรีบกลับมานะคะ เสียงเธอเว้าวอนน่าสงสาร เธอหน้าจ๋อยไปถนัดใจ ผมรู้ พวกคุณต้องว่าผมใจดำไปหน่อย ผมจะกลับทันทีที่บ้านน่ารื่นรมกว่านี้ แล้วผมจะโทรมาจากที่รัก สจีขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าให้ผม ขณะที่ผมเอาของสัมภาระทั้งหลายใส่ในรถแวน และตรวจสอบสภาพรถเพื่อเดินทางไกล ผมจะไปไหนดีนะ ระยอง ชลบุรี เกาะแสมสาร เกาะช้าง เกาะกระดาษ ให้ตายเถอะ ผมอยากอยู่บ้านต่างหาก ทำไมผมต้องขับรถวนเวียนไปมาไร้ทิศทางอยู่นอกบ้านเวลาเที่ยงอย่างนี้ด้วย ผมอยากอยู่บ้าน ความคิดขี้โกงแวบขึ้นมาในสมอง ผมขับรถไปจอดที่หน้าห้างสรรพสินค้าที่รู้จักดี ซื้อของสามสี่ชิ้นที่ต้องการ ขับรถต่อเข้าโมเตลราคาถูก นอนเล่นในห้องแอร์เย็นเฉียบ รอเวลาสำคัญ เวลาที่แม่ยายตัวแสบกระเจิดกระเจิงไปจากบ้าน เวลาที่จะสอนให้เธอสำนึกว่า อดีตนักมวยมหาลัย มีความจำเป็นต่อบ้านขนาดไหน ให้เธอได้รู้ว่า ไม่มีใครสามารถปกป้องลูกสาวของเธอได้ดีกว่าผม ผมตื่นขึ้นมาอีกทีก็ราวหกทุ่ม กำลังเหมาะพอดี ผมรีบเช็คเอาท์โรงแรม แล้วกระวีกระวาดแต่งกายอย่างที่วางแผนไว้ ขั้นแรกคือ เอาเสื้อชูชีพหนาๆสำหรับเล่นน้ำทะเลมาสวมพันด้วยผ้าขนหนูอีกชั้น แล้วทับด้วยเสื้อยืดแขนยาวสีดำที่ซื้อมาอีกที กางเกงยืดก็สีดำ รองเท้ายางก็สีดำ แถมหมวกไหมพรมคลุมหน้าและถุงมือก็สีดำอีก ผมดูในกระจกแล้วก็ขำตัวเองจนหัวเราะกลิ้ง เหมือนโจรจริงๆเลย จะมีก็ที่ปาก ที่ยังพอดูไม่เปลี่ยนแปลงมาก เพราะหมวกไอ้โม่ง มีรูเจาะที่ปากและตา ผมเอาหนวดปลอมที่เตรียมไว้มาปิดที่เหนือริมฝีปาก แค่นี้ผมก็กลายเป็นชายอ้วนสูงใหญ่หนวดดกไปแล้ว ผมลองดัดเสียงต่ำๆ หยุดยกมือขึ้น ไอ้ยะไม่เลวเลย ผมถอดหมวกออก แล้วขับรถบึงกลับบ้านทันที ผมจอดรถไว้ห่างๆบ้าน ตรงบริเวณที่มีป่าละเมาะเล็กๆสวมหมวกให้เข้าที่ แล้วลัดเลาะเข้าบ้านตัวเองอย่างชำนาญ ป่านนี้ทุกคนคงหลับกันหมดแล้วผมกระโดดข้ามรั้วเตี้ย อ้อมไปด้านหลังหยิบกุญแจไขเข้าทางครัว ง่ายเหมือนปอกกล้วย รองเท้ายางทำให้ผมเดินขึ้นบันไดได้อย่างเงียบกริบ ผมล้วงมีดพับในกระเป๋ากางเกงมาถือไว้ ใบมีดสแตนเลสแวววับน่ากลัว เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะได้เห็นอะไรสนุกสนุก หวังว่าลูกชายผม คงไม่ตกใจตื่นขึ้นมานะ ผมไม่อยากให้ลูกมีความทรงจำที่ไม่ดี คุณคงสงสัยว่าผมจะทำอะไรเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไรมากหรอก แค่จับสองแม่ลูกมามัดผูกติดกัน ทำขู่ให้น่ากลัว แกล้งรื้อข้าวของกวาดเงินสดไปให้หมด ส่วนพวกของมีค่าที่ซ่อนอยู่ในตู้เซฟใต้ที่นอน ผมก็จะแกล้งหามันไม่เจอ ผมจะแกล้งข่มขู่แม่ยายผมให้บอกที่ซ่อน เอาให้เธอกลัวลานเสียฟอร์มไปแค่นั้นแหละ ที่หลังจะได้รู้ว่าการมีลูกเขยอย่างผมอยู่ในบ้าน เป็นสิ่งมีค่าแค่ไหน ทั้งสามคน นอนเบียดกันอยู่บนเตียงนอนใหญ่นั่นเอง ผมเดินเข้าไปทางเมียผมก่อน เธอผวาตื่นขึ้นมาเมื่อผมเอื้อมมือรัดร่างและอุดปากเธอไว้ โดยมีมีดพกจ่อที่คอเพื่อให้สมจริง ผมเอาผ้าที่เตรียมมามัดปากและสองมือเธอแต่เพียงเบาๆท่าทางเธอตกใจจนกลัวลาน ผมอุ้มเธอมากองไว้ที่มุมห้อง ช่างง่ายดายอะไรอย่างนี้ เธอฉลาดพอที่จะไม่ร้องโวยวายหรือดิ้นต่อสู้ให้เจ็บตัว ต่อไป ผมก็จัดการกับแม่ยายโดยวิธีเดียวกัน ผมใช้ท่อนแขนรัดร่างเธอไว้ โดยเอื้อมมือไปปิดปากไม่ให้ร้อง พยุงเธอลงจากเตียง โดยมีมีดจ่อคอไว้ เธอไม่มีท่าตกใจเลย จนผมอดแปลกใจท่าทีของเธอไม่ได้ทันใดโลกก็เอียงวูบ ร่างใหญ่ของผมตีลังกาข้ามร่างหญิงชราอย่างไม่รู้เหตุผล มันลอยละลิ้วฟาดพื้นดังโครมใหญ่ มีดแทบพลัดหลุดจากมือผมรีบพลิกตัวกลับ ยันตัวลุกขึ้นทันที สะโพกร้าวไปข้างหนึ่ง อย่าขยับนะ ผมดัดเสียงต่ำเธอยืนสงบอยู่ตรงหน้าไม่มีท่าทางกลัวสักนิด ผมกวาดมีดไปมาช้าๆโยนมีดจากมือขวาไปซ้ายสลับไปมาแบบที่เห็นในหนังไทย ทันใดนั้น ผมก็เห็นเธอขยับเท้านิดหนึ่ง นิดเดียวเท่านั้นแต่แม่นยำเหลือเกิน ผมได้ยินเสียงดังเพี้ย มือขวาชาวูบมีดกระเด็นหวือออกหน้าต่างไป ที่แท้เธอเตะข้อมือผมรวดเร็วเหมือนงูฉกแล้วอย่างต่อเนื่อง เธอกระโดดลอยตัวสองเท้าถีบระดับยอดอก ผมยืนเซ่อดูส้นเท้าของเธอประทับเข้ากับลิ้นปี่ดังอึก ร่างผมกระเด็นออกจากประตูห้องนอนมากองอยู่ที่ระเบียงหน้าห้อง โชคดีที่ยังไม่กลิ้งตกบันได และโชคดีที่ยังมีเสื้อชูชีพหนาทำด้วยโฟมรองรับอีกชั้น ไม่งั้นคงจุกลุกไม่ขึ้นแน่ เธอเดินตามออกมาช้าๆร่างเล็กเกร็งในท่าเตรียมพร้อมดูรัดกลุ่มไร้ช่องโหว่ ผมตั้งการ์ดรับ อยากรู้นักตัวแค่นี้จะมีพิษสงแค่ไหน เธอเตะเพี้ยเข้าที่หัวไหล่ ผมยกแขนรับ เป็นการเตะที่เบาไม่มีน้ำหนักเลย ช่างหน้าหัวร่อนักเหมือนเตะหลอกๆแล้วผมก็รู้ว่าถูกหลอกจริงๆเมื่ออีกขาหนึ่งของเธอ เตะสะบัดออกอย่างเร็วจนป้องกันไม่ทัน มันดีดออกตรงๆทันทีที่เท้าแรกของเธอแตะพื้น ตรงเข้าจุดยุทธศาสตร์ที่เปิดอ้าซ่าอยู่ ผมร้องโอ๊กเหมือนกล่องดวงใจถูกทุบ จุกแอดแต๊ดจนหายใจไม่ออก ผมรู้แล้วว่า ขันทีรู้สึกอย่างไรเวลาถูกตอน ร่างผมล้มไปข้างหลัง เสียหลักตกบันไดกลิ้งหลุนหลุนลงไปกองอยู่ชั้นล่าง เธอยืนหน้าเหี้ยมอยู่ที่หัวบันได ขยับตัวจะก้าวลงมา แต่เสียงหลานชายร้องจ้าทำให้เธอถอยกลับเข้าไปในห้องนอนอย่างรวดเร็ว ผมรีบขยโยกขยเยกออกจากบ้าน ทั้งๆที่จุกจนหน้าเขียว สะโพกและไหล่ร้าวระบมไปหมด ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้วะ ผมคิดออกแล้วว่าเธอสอนวิชาอะไรในกองทัพ สจีบอกผมหลายครั้งแต่ผมไม่จำเลย คราวนี้ผมจำได้แม่นแล้ว ใช่แล้ว แม่ยายผมสอนวิชาศิลปะการป้องกันตัว ยังไม่ทันจะลากสังขารมาได้ถึงรถ ก็มีแสงไฟมอเตอร์ไซค์สว่างจ้าส่องที่ตัวผม ตำรวจสองนายกระโดดลงมารวบร่างที่บอบช้ำของผมไว้อย่างรวดเร็ว ผมถูกนำตัวไปโรงพัก พระเจ้าช่วยลูกช้างด้วย ทำไมถึงซวยอย่างนี้ ร้อยเวรสั่งให้เช็คข่าว ไม่มีใครแจ้งความเรื่องขโมยขึ้นบ้าน มีแต่รถคันหนึ่งถูกจอดทิ้งไว้ที่ป่าระเมาะ ผู้หมวดรุ่นราวคราวเดียวกับผมพยายามสอบสวนผมว่าทำอะไรมา ผมอึกอักแก้ตัวไม่ออก แถมโชคร้ายเหงื่อที่ริมฝีปากทำให้หนวดปลอมหลุดออกมาต่อหน้าต่อตาซะอีก บัตรประชาชนก็ไม่มีแสดงเอาอย่างนี้แล้วกัน คุณอยู่บ้านเลขที่เท่าไรผมจะให้ญาติคุณมาช่วยรับรองและปล่อยคุณไป ผมเหงื่อแตก จะให้เมียกับแม่ยายมารับผมที่โรงพักเหรอ ตายซะดีกว่า แล้วคุณจะเอาไง ไม่มีชื่อสกุลไม่มีที่อยู่ ไม่มีบ้านไม่มีญาติอย่างนี้ก็พวกจรจัดสิ ผมกลืนน้ำลายเอื้อก เอางี้จ้า เอาไปฝากขังสักห้าวันแล้วกัน มันเป็นวันพักร้อนห้าวันที่ผมจะต้องจำไปจนตาย